แว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้า ช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวี ตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบาย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับ ถ้าใช้โค้ด SUNFESOVERLOAD จะได้รับส่วนลด 100 บาทด้วย พวกเรากบ
หลาม
เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเล่นเกม Free Fire นะทุกคนมาดูซิครับว่าเกมนี้มันจะสนุกแค่ไหนนะฮะ เราจะมาผันตัวเป็นวัยรุ่น FF กันทุกคน ไปเล่นกันเลยดีกว่าทุกคน มา และตอนนี้ทุกคนเราอยู่บนท้องฟ้าแล้วนะฮะ ไปลงนี่ไหมลงเก็บเครื่องบินนะไหมกว้างๆเนี่ย
โอ้ยลงทะเลดีกว่าเจ้ากบอยากว่ายน้ำเฮ้ย
<laughs> มันใช่เวลาว่ายน้ำไหมเนี่ยฮะ โอ้โห งั้นลงตัวนี้เลยทุกคนสนามบินนะครับ 3 2 1 Let's go โลสเกตไปเลยวู้ฮู
โอ้โห้
โอเคลงมาเลยทุกคน ไปเตรียมตัวฟาร์มของ
โอ้โห
มา เรามาเป็นวัยรุ่น FF กันเถอะโอ้สุดยอดทุกคน นี่คือความรู้สึกของวัยรุ่น FF ใช่ไหมเนี่ย มันรู้สึกแบบมีพลังสุดๆ เก็บปืน
โอ้
เฮ้ย มีกระเป๋าฉลามตรงนี้
อยากยิงคนมา
มีเป๋าสองมีเป๋าสองสองอัน เออ เก็บเลย
อุ้ยขอด้วยขอด้วย
เฮ้ย ปืนนี้สุดยอด เอาปืนนี้มาใส่อันนี้แล้วก็ใส่กระสุนนี่ดีกว่าทุกคน ฉลามนายควรจะมีปืนกลหนักแล้วก็ปืนกลเบาไว้นะ จะได้แบบว่าปืนกลเบาเนี่ยเอาไว้ยิงใกล้ๆได้ เออ
อ๋อโอเคขอบเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มีคนยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยยิงเออ
ยิงมันโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เฮ้ยเอามา เดี๋ยวปืนนี้ผมจะใช้สกาแล้วกันนะครับ reload ไว้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วโอ้
มีเสียงปืนอีกแล้ว เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงไป โอ้โห
เออ
บอดคุงมะเนี่ยฮะ บอดคุง
โอ้โห อ่ะเฮ้ยนายยิงได้2 คิวแล้วเหรอเจ้ากบ
ใช่แล้วฉลาม ตอนนี้คือเขตปลอดภัยลดลงแล้วทุกคน โอเคเราอยู่ในวงสบายใจเฉิบไหมฟาร์มต่อไป
พวกเราได้ที่หนึ่งแน่เจ้ากบฉันคิดว่านะ
เฮ้ย จริงเหรอ โอ้โห ความมั่นใจนี่เต็มร้อยเลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยเพิ่งเริ่มมาก็ปาไปแล้ว2 คิวอ่ะเอ
เออ
อ
เฮ้ย hoverboard ว่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ไม่รู้จัก กดใช้ได้เหรอ แต่เพื่อใช้ hoverboard เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเหรอเจ้ากบ
โอ้โห วัยรุ่น FF ขี่สเก็ตบอร์ด
ฉันขอซ้อนได้ไหมเจ้ากบ
อ่ะลองมาดู ลองมาดู ซ้อนได้ไหม
เออซ้อนไม่ได้
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนยิง
เฮ้ยอะไรโอ้โหคนอีกแล้ว
มีคนยิง มีคนยิง ใช้นี่เลย
เออเออเออนี่จัดการเรียบร้อยเฮ้ย
ยิง เออ เฮ้ย มีอีกว่ะ มีคนยิงอีก ปึ๊บปัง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 เรียบร้อย
ขอเก็บของโอ้โห อุ้ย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  โอ้
ฉันเชื่อแล้วว่าต้องมีคนบอกว่านี่คือบอทแน่นอน แต่จริงไม่ใช่ทุกคน เพราะผมได้ทำการบอก GM ให้เอาแบบว่าคนที่เก่งที่สุดในเกมมายิงกับผมนะครับ
ใช่
ก็คือในแผนที่นี้มีแต่คนที่เก่งที่สุดในเกมอ่ะ
เฮ้ยเจ้ากบฉันเบื่อเมืองนี้แล้วว่ะไปหอนาฬิกากันไหม
เออไปดิ เฮ้ย จะบอกว่าหอนาฬิกานี่คนเยอะมากเลยนะ เท่าที่ฉันไปศึกษาข้อมูลมานี่
เฮ้ยข้างหน้าคนเฮ้ย
เฮ้ย
กำลังอยู่ใต้สะพานเจ้ากบ
โอเค โอเค เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว
นั่นไงนั่นไง
แปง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 โอเคล้มล้มล้ม
เออนี่แน่นี่แน่อย่าปล่อยให้มันคอยทีเฮ้ยโอ้โหเทคนิคโดดยิง
โดดยิงเออ อย่างเท่อะโอ้โห ใช่โคตรเท่เลย
ทะเลโอ้โหทะเล
เฮ้ยโอ้โหฉลามคิดถึงทะเล
โอ้โห
โดดลงทะเลเลยทุกคน น้ำแค่นี้นะ เฮ้ยคน
โอ้โฮเฮ้ยเออ
นู่น
โอ้โฮคนอีกแล้วนี่แน่นี่แน่
เอ้ยล้มไปดีล้มไปดี ตามหาคนเลยตอนนี้คนเหลือ32คนเราจะต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ใช่ไหม
ใช่ต้องที่หนึ่งเอ๊ยเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นเจ้ากบตรงนู้นตรง
เฮ้ย
NE NE โอ้โฮล้มแล้วล้มแล้ว
โอเค ล้มแล้วล้มแล้วฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี ยิง ยิง ยิง
เออนี่โอ้โฮ
เฮ้ยล้มล้มล้มเอามาเอามามีคนหนึ่งมีคนหนึ่งตรงนั้น
โอเคๆเออๆยิงยิง
ปึ๊บ วัยรุ่น FF จงเจริญเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยๆเปี้ยงๆ
ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 โอเค
เออๆโอ้โฮล้มแล้วล้มแล้วเออซ้ำๆเฮ้ยตรงข้ามถนนเจ้ากบตรงข้ามถนน
ล้มไปดี ไอ้ตรงไหนวะอ๋อนี่เจอแล้ว
เออ 165 165
โอเคล้มเรียบร้อยล้มเรียบร้อย
โอ้ยเรียบร้อย โอ้โฮ
อย่าลืมนะมันอาจจะมีเพื่อนมันก็ได้เพราะนี่คือเราเล่นหมดเอ้ยข้างบนมีข้างบนมี
โอ้โฮ
เพราะเราเล่นดูโอ
เฮ้ยนี่เราโดนรุมเป็นเอาตายเลยนะเนี่ย
ปึ๊บ โอ้ยตกพื้น
เฮ้ยล้มแล้วเจ้ากบโอ้โฮ
โอเคโอ้ฉลามโคตรโหดอ่ะเฮ้ยแล้วนี่มันทีมเวิร์ก
ใช่พวกเราคอยปกป้องกันและกันไง
เอามา
เฮ้ยคนอีกแล้ว
หยาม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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอามีดไปฟันเออ
ใช้ปืนยิงใช้ปืนยิง เอามีดไปฟันไม่ได้
เฮ้ย ฉันจะเอามีดไปฟันเจ้ากบนายเชื่อใจฉันเปล่า
เยอะ
เฮ้ยเออๆนี่แน่นี่แน่โอ้โฮ
โอ้ยฉลามบ้าหรือเปล่าจะเอามีดไปฟันได้ไงเราเจอ อันนี้คือยศที่เก่งที่สุดคนนี้คือยศที่เก่งที่สุดผมจำได้
เจออีกแล้วเหรอ
โอเค ยิง ยิง
อ๋ออ้าวตรงบ้านนี่เหรอเนี่ยโอ้โฮฉันมองหาตั้งนานเฮ้ยล้มแล้วล้มแล้ว
ยิง เฮ้ย
เฮ้ยด้านหลังเออ
ไม่นะไม่นะไม่นะ
เฮ้ยในเมืองในเมืองก็มีด้านหลังก็มี
ยิงยิงหัวโอเคฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มีเอ้ยเอามา
โอ้โฮสุดยอด
ล้มล้ม โอ้โหอันนี้แรงสูงสุดเลยเนี่ยผมจำได้คนนี้เขามีไฟที่ปากนี่คนนี้เลย
โอ้
หยามเลยหยามเลยหยาม
โอ้โฮ
ปึ๊บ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 
อ้าว
ปึ๊บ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 
เออโอ้โฮตายแล้ว
โอเค โหแถวนี้คนเยอะมากโอ้โหคนเยอะมาก เฮ้ย เฮ้ยดูคนดิ
เฮ้ยอะไร
มาเป็นบางระจัน
ซอมบี้เหรอ
ยิง
เฮ้ยคนหรือซอมบี้เนี่ย
ยิง โอ้มีคนโอ้โหดูดิคนโคตรเยอะฝั่งนี้ก็มี
โอ้โฮ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้เยอะมากเยอะมาก
เจ้ากบฉันว่าเกิน13คนแน่เลยอะ <chuckles>
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดเดี๋ยวจะใช้ปืนนี่ยิงเลยทุกคนปืนระยะใกล้นี่วิ่งเข้าไปยิงเลยดีกว่าฉลามไม่สู้เลย
โอเคอือยิง
ยิงสู้ยิงสู้โอ้โหล้มต่อหน้าเลย
เฮ้ยตรงข้ามเจ้ากบตรงข้ามมีคน
ไปหนึ่งหาเก็บกระสุนก่อนกระสุนหมดจริงปึ๊บ
เออ
โอเคเอาปืนนี้มาปืนนี้ใช้กระสุน SMG โอ้เจอแล้ว
อุ๊ยตรงข้ามสะพานน่ะ
ปึ้ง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  เอ้ยล้มอ่ะใครยิงวะฉลามมา
โอ้โฮใช่ฉันเอง
โอ้โหมือโปรเรานี่มันสุดยอดแล้วนี่มันวัยรุ่น FF
โอ้กำลังวิ่งไปเจ้ากบแป๊บหนึ่ง
เออ เอามา เฮ้ย
อ้าว ฉลองเจ้ากบฉลองโอ
มันเป็น้ไปได้จังไหนอันนี้คือสู้กับคนที่เก่งที่สุดในเกมนะครับเนี่ยยังชนะ
ย
อะไรกันนี่
ใช่
แค่รอบแรกก็โชว์ศักยภาพขนาดนี้ทุกคนเราไปรอบ2กันเลยดีกว่าเดี๋ยวรอบนี้ให้ฉลามโดดแล้วกันฉลามเลือกเลยว่าจะลงตรงไหนแต่ห้ามลงทะเลแค่นั้นพอ
เฮ้ยลงคลองก็ได้ไม่ไหวแล้วเฮ้ย
<laughs> ลงตรงไหนเร็วเลือกที่ลงเลย
เอา เออเอาตรงกลางนี่เลยพีกเลยเออคนเยอะๆใช่เจ้ากบเราลงเพื่อหวังฆ่าไง
โอ้ย เมืองนี้คนเยอะ เอ้ยเอาว่ะฉลามลงเลยโดดได้เลยฉลามนายเป็นคนนำ
อ้าวฉันเป็นคนนำเหรอเฮ้ยมาตามฉันมา
ใช่ เอ้ยไม่เห็นใครเลยเขาเห็นเราลงเขาเลยไม่กล้าลงเอ้ยเห็นอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะมีคนอยู่ทุกคน้
โอ เห็นคนเดียวเองอะ
เฮ้ยฉันเห็น3คนเลยฝั่งขวา
อ้าว
ฝั่งซ้ายมี1ตรงนี้โอเคทุกคน ไปฟาร์มของ
เฮ้ย อย่า ต้องมีชีวิตรอดให้ได้นะเจ้ากบ
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วฉันมันวัยรุ่น FF double วัยรุ่นเอ้ยมีคนเฮ้ยตรงนี้ต่อยต่อยต่อย
เฮ้ยคนเออต่อยต่อยวิ่งไปต่อยมันเออเอาไปไหนแล้วอะ
นี่
อ๋อๆนี่ไงเออยิงเออโอ้โฮ
ต่อย ยิงมัน ต่อยเลยทุกคน ต่อย
นี่โอ้โฮเรียบร้อยเฮ้ยเจ้ากบ
<laughs> โอ้ย ฉันขอปืนฉันขอปืน
เอาปืนไปเอาปืนไป
เฮ้ยมีคนมาทางนู้น เอ้ยเน้นไปเลยว่ะเอาว่ะมีอะไรบ้างโอ้เปิดนี้เก็บมาก่อนทุกคนและตรงนี้ก็มีเป็นโอ้ฉลามมีเกาะตรงนี้แน่ๆใส่เกาะยัง
ฉันยังไม่ได้สักอันเลยเกาะอะ
นี่มาเก็บตรงนี้มีเกาะเยอะ
ขอบใจมากโอ้โฮน่ะ
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงนี่ ลงไปดิ
ซ้ำๆเออ
เอ้ยตายไหม มังอาจมาห้าวกับวัยรุ่น FF
ห้าวกับเราไม่ได้นะเจอใครจะห้าวก็ได้แต่อย่ามาห้าวกับเราโอ้โฮ
ใช่ ห้าวที่มันแบบโฮ่งๆ
มันเห่าเจ้ากบโอ้โฮ
เฮ้ยเจอคนอ่ะ
ใช่โอ้โฮล้มแล้วเฮ้ยเจ็บๆเจ้ากบฉันเห็นใน
เป๊บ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 ฆ่ามัน
map มันมีรูปรถเข็นน่ะมันอาจจะซื้อของที่นั่นได้ก็ได้นะลองไปกันเปล่า
ลองไปดูก็ได้ไหมมีรูปรถเข็นตรงนั้นโอเคน่าจะไปซื้อของเหรออันนี้มีคน แวะยิงคนแป๊บนึงครับทุกคน
อ้าวด้านหลังก็มีคนเจ้ากบ
โอเคฉลามยิงไปเลยฉันจะยิงตรงนี้เหมือนกัน
โอเคฉันจัดการเรียบร้อย
แป้งแป้งล้มไปดิ โอ้ยทีเดียวตาย
โอ้โฮ
แสดงว่าเขาโดนยิงมาเจ็บนี่ไงตรงนี้ตรงนี้
นายนี่ อ๋อ มาแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป้ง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 โอเคล้มไปดิล้มไปดิ ตายไปดิ ฉันจะเล็งหัว
บ๊ายบายเจ้ากบ
พยายามเล็งหัวกันโอเคล้มแล้ว
โอ้สเก็ตบอร์ดพี่เท่มากโอ้โฮ
เฮ้ยเจอคนแล้วนี่ตรงนี้
ขับชนมัน
เฮ้ยล้มไปดิ <laughs> มา airdrop เลยนี่โอ้มีหมวก3โอเค โอ้มีปืนนี่ทุกคนเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ยิงมัน
เฮ้ย
เอ้ยเอาดิ
เอ
ลองมาดูตรงร้านค้ามันคืออะไรมันขายอะไรเกม Battle Royale มันมีของขายด้วยเหรอข้างในนี้
ขายขนมขบเคี้ยวหรือเปล่า
เฮ้ยคน โอ้ยไม่โดน
ที่ไหนอะ เฮ้ยนี่ไงฉันเจอตู้แล้วเจ้ากบ
เออไปดิ ไหนตู้อะไรวะขอลองไปดูกันว้าวนี่เหรอตู้ร้านค้าทุกคน กดซื้อได้ มันใช้เหรียญ F ในการซื้อเอาฉันมีเหรียญ F5 เลยซื้อเกาะ3เลยทุกคนโอเคพอซื้อเศษใส่ได้เลยเหรอว้าวแล้วก็มีสกาใช้สกาดีไหมโอเคใช้สกาดูแล้วกัน เฮ้ย ได้ลองปืนเลย เอ้ย
โอ้ย
ฟันตูดฟันตูด เอ้ย โอ้ยโคตรเท่เอ้ยซ้อนได้ไหมเนี่ยเอ้ยซ้อนได้ว่ะวัยรุ่น
นั่น
FF ทุกคนขี่มอไซค์ ว้าว
อยากไปไหนบอกพี่เดี๋ยวพี่พาไปส่งเอ้ยชนเลยชนเลย
เฮ้ยชนเออ
เออ โอ้โฮ
ไอ้มีคนหนึ่งด้านซ้ายไปชนไปชน ชนมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยขับหลบกระสุนเออ
วัยรุ่น FF วัยรุ่น FF
เฮ้ยหนีเออ
เออปิวไปด
โอ้โฮี
เอ้ยชนไป 2 ที
เออชน โอ้โฮ
เอ้ยมีคนนั่นไงนั่นไงด้านล่างน่ะเออ2คนเลยนะติดต่อกันเลยวิ่งไปชนมัน
โอเค เออโอ้
<laughs> ชนอีกรอบหนึ่งเอออีกคนหนึ่งขวาอีกคนหนึ่ง
โฮ เออ เอ๊ย เฮ้ย
โอ้ด้านซ้ายก็มี
เออโอ้โฮโอ๊ยขึ้นเนินขึ้นยากขึ้นยากโอ๊ยหลบก่อนหลบก่อน
โอ้มันขึ้นเขายาก เออลงเขาดีครับลงเขาดีน่าไปหาคนตรงข้างล่างดีกว่า ชนเลยชนเลยตรงนี้แหละ จัดการชนมัน แป้ม <laughs> นั่นแหละเออทางนี้
เออโอ้โฮ
ชนเออไม่ต้อ่งหนี
นี่แน โอ้โฮ
กำลังวิ่งหนีเราหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย นั่นสิ
<laughs> ชนโอ้โหยเอออัดรั้วอัดรั้ว
เฮ้ย เออ เฮ้ยชนอีกไม่เลิก
ปืนไม่ต้องยิงมาแล้วขับชนเลย
ขับอย่างเดียว
โอ้ยคนโคตรเยอะ
นี่แน่
ชน
เออโอ้โฮ
<laughs> ชนอีก เออ
เอ๊ย
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
โอ๊ยล้มแล้วล้มแล้ว
ไปด้านล่างไปด้านล่างชนด้านล่าง
เลี้ยวลำบากเจ้ากบแป๊บหนึ่งๆเออ
เอ อจะมาหมุนปืนอะไรแถวนี้
นี่ต้องยูเทิร์นแป๊บหนึ่งต้องยูเทิร์น
หิวเลือดได้ไหมเนี่ยเอ้ยอยู่บนรถหิวเลือดได้ด้วย
เออ เออโอ้โฮ
ปืนไม่ต้องยิงแล้วเปลืองกระสุนมาเปลืองน้ำมันดีกว่า
ใช่
ตามลาย2คนที่เหลืออยู่ที่ไหนเฮ้ยมีแอดเอ้ยนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเสียงปืนเสียงปืน
ชน ชนมันเลย โอ้ย
เฮ้ยมันหลบ
เลี้ยวหลบ
เออชน
เออ ชนอีกรอบหนึ่งเออเสียศูนย์ไปดิเสียศูนย์ไปดิอีกรอบหนึ่ง
เออชน เออ
เออเสียศูนย์ไปดิ
โอ้โฮ
เออเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นเราก็จะ
อืม
number one แล้วเราจะเป็นวัยรุ่น FF number one เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วด้านหน้าด้านหน้า เออนี่ ชนชนมีเลี้ยวซิกแซกมีเลี้ยวซิกแซก
หลบกระสุนหลบกระสุน เออ
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยวจะไปไหนพี่มานี่ก่อนเอ
เออ โอ้โฮเอ
อ
ย
เรียบร้อยทุกคนบูยา
ในสังเวียนของพี่มันก็เหมือนกับสนามแข่งรถแหละน้องๆ <chuckles>
เอ้ย เล่นไปก็มีแต่ชนะนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวมาเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ถ้าใครสนใจปลูกต้นไม้นะครับก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลย35 บาทเท่านั้น
ใช่แล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย